วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะเป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับน้องเป่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงครับ
จ้ะ โอ้โห
วัตถุมงคลที่บอก ของจริงต้องพิสูจน์ได้ตามคอนเซ็ปต์รายการเลย
ถูกต้อง ถูกต้องหนูอยากช่วยคนแล้ว
อ่าหนูอยากช่วยคนเพราะว่าก่อนที่สมัครจะเช่าไปในแค่จองเนี่ยก็เห็นผลกันแล้ว
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ประสบการณ์อย่างที่บอกครับถ้าคนติดตามเพจของเราเนี่ยมีให้ดูทุกวันอันนี้คือเป็นส่วนน้อยนะถ้าเราลงเนี่ยลงได้เป็นเดือน
ใช่แล้ว ถูก
นะครับลงได้ทุกวันไม่ซ้ำกันแต่ลงได้เป็นเดือนนะครับแล้ววันนี้มาถึงวัตถุมงคลใหม่ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์อยู่เช่นกัน
ไฮไลท์เช่นกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือสอได้เลยครับ
จ้ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมันตระสยามกันอีกครั้งหนึ่งของช่วงประจำสัปดาห์ ปกติรายการมันตระสยามเนี่ยจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์ช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป แล้วแต่ว่าจะเลทเท่าไหร่ที่อยู่ที่งาน พอดีช่วงนี้ถ้าใครติดตามรายการมันตระสยามจะรู้ว่าเรางานเยอะ ก่อนจะอัดรายการเมื่อสักครู่นี้ก็ทีมงานอีกทีมหนึ่งก็มานั่งคุยรายละเอียดเรื่องงาน แผนงานกันช่วงสิ้นปี ตอนนี้คุยลามไปถึงเดือนเมษาปีหน้าแล้ว งานของอาจารย์แขกก็คือมากันเรื่อยๆเลยลามไปถึงเมษาปีหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็เลยค่อนข้างเลทเลทมานิดนึงเลทช้ามานิดนึงในเรื่องการอัดรายการของรายการมันตระสยาม วัตถุมงคลประจำวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย เทปนี้จะเป็นเทปแรกที่ทีมงานเนี่ย จะมีการเชิญ สมาชิกใหม่ๆ เข้ามาทำความรู้จักกับรายการมันตระสยาม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงว่ารายการเราคือรายการอะไร
อืม
อาจจะงงว่ารายการเราคือรายการที่เกี่ยวกับอะไร รายการมันตระสยามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่ามันตะก่อน มันตะเนี่ยแปลว่าสามอ่า
ครับ
มันตะเนี่ยแปลว่าสามสามเรื่องสามอย่างสามสัมพันธ์สามในที่นี้ก็คือว่าในเรื่องคัมภีร์ทั้งสามเล่มของพราหมณ์ ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยก็ว่าในเรื่องสามประสาน ในศาสตร์ของหลักความเชื่อในขนบธรรมเนียมคติคติชนวิทยาต่างๆเนี่ย ก็ว่าในเรื่องภูมิศาสตร์ทั้งสามสามประเภท คือในเรื่องความเชื่อทั้งหมดเนี่ยมันผนวก ต่างๆแบ่งแยกออกมาแล้วว่าด้วยเรื่องสามประการ ก็คือว่าด้วยเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าด้วยเรื่องของชัยภูมิบ้านที่อยู่อาศัย ปัจจัยต่างๆในเรื่องในเรื่องของที่ดิน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในเรื่องของดวงชะตาเราเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสามประการของมันตระสยามเนี่ยก็คือคัมภีร์ทั้งสามเล่มของพราหมณ์ ว่าในเรื่องหลักๆก่อนว่าในเรื่องคัมภีร์ทั้งสามเล่มของพราหมณ์แบบหลักๆก่อน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ว่าในเรื่องความเชื่อ ในรายการมันตระสยามเนี่ย ผนวกไปด้วยความเชื่อหลายๆประการโดยมีเราอาจารย์แขกหรือสอ รายการมันตระสยามเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็เป็นคนที่ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้มีอยู่ในประเทศไทย เรา คนที่ตามเข้ามาตามเราใหม่ๆจะงงว่าเราคือใครอะไรเงี้ย เราแนะนำว่าหลังจากจบคุณดูไลฟ์นี้จบแล้ว ให้คุณเข้าไปดูใน YouTube รายการมันตระสยาม Channel ก็คือเป็น Channel ชื่อว่ารายการมันตระสยาม ให้คุณไปเปิด YouTube ดู แนะนำว่าเราแนะนำว่าให้คุณดูในขณะที่คุณว่าง ให้คุณดูในขณะที่คุณว่างก่อน เพราะเหตุผลก็คือถ้าเกิดคุณไปเผลอดูตอนที่คุณไม่ว่าง เรามั่นใจว่าคุณจะไม่ทำอย่างอื่นเลย คุณจะนั่งดูไล่ทุกเทปแน่นอน คือเราแล้วคุณก็จะงงกลับมางงอีกว่า อาจารย์แขกเป็นมนุษย์ประหลาดที่ถามหาอะไรก็รู้หมดจริงๆแล้วเรารู้ไม่หมด แต่เราเป็นคนชัดเจนตรงที่ว่าถ้ารู้เนี่ยเราจะบอกเลยว่ารู้ถ้าไม่รู้เราก็ไม่อายที่จะบอกเลยว่าเราไม่รู้เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกของรายการมันตระสยามดั้งเดิมจะรู้จักตัวตนของอาจารย์แขกเป็นอย่างดี กลับมาที่เรื่องอภิมหาปรัชญาความเชื่อของจีนเนี่ย สิ่งที่ถูกกล่าวขานและพูดถึงอยู่ตลอดเวลาในทุกตำราและทุกเล่มและทุกหลักความเชื่อทุกตำนาน ก็คือเต่ามังกร เต่ามังกรเนี่ยถือเป็นสัตว์สวรรค์ ถือเป็นสัตว์สวรรค์มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซาง ที่มีการบันทึกนะ
ค่ะ
ว่าราชวงศ์ซางที่เรารู้จักในนามหนังจีนคือจีซาง เขาเชื่อว่าตอนเกิดเนี่ยเต่ามังกรเนี่ยได้ขึ้นมาจากบ่อสระเย็น บ่อสระเย็น เพื่อมารอรับการเกิดดาวจุติของจีซางที่ลงมาจากฟ้าเนี่ย มารองรับผู้มีบุญในสมัยนั้นนะพอเต่ามังกรขึ้นมาเนี่ย โขนหลวงเนี่ยรู้เลยว่าจะมีผู้มีบุญ อ่า มาเกิดขึ้นในในประเทศและหรือในพื้นดิน ในโลกอะไรเงี้ย เขาก็เลยส่งหอวิทยาการจีนทั้งห้า อ่าขึ้นมาทำทำทำนาย อ่าในทิศที่เต่ามังกรหันหัวไปเนี่ยคือทิศที่ อ่า ผู้มีบุญกำลังจะมา เนี่ยไหมทิศที่เต่ามังกรหันหัวไปคือทิศที่ผู้มีบุญกำลังจะมา
ค่ะ
เต่ามังกรเนี่ยได้มานอนสงบนิ่งอยู่หลายปี นอนสงบนิ่งอยู่หลายปีอ่าจนถึงวันหนึ่งเนี่ย พอจีซางคลอดเนี่ย เต่ามังกรก็คำราม ลืมตาและคำรามต้อนรับผู้มีบุญ ต้อนรับผู้มีบุญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต่ามังกรเนี่ยในอภิมหาปรัชญาจีนเราเชื่อว่า เป็นสัตว์สวรรค์ที่ตัวชี้วัดและชี้นำ ว่าใครจะมีบุญหรือไม่มีบุญ อ่านึกออกไหมก่อนหน้านี้รายการมาจากสยามเนี่ยเคยออกเต่ามังกรเป็นตัวตัว อ่าเอาไปเอาไปวางในเซฟเฝ้าทรัพย์เอาไปวางในที่
ใช่ ไว้หัวนอน
หัวนอนรักษาสุขภาพ
ค่ะ
เอาไปวางหลังโต๊ะทำงานเป็นตำแหน่งประธานอ่าพกป้องกันภัยอะไรลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเต่ามังกรเนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์แขกทำไม่บ่อยนะทำครั้งนั้นนะครั้งเดียว
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย จนมาเนี่ยมีสมาชิกเรียกร้องเต่ามังกรกันเยอะมากว่าอาจารย์ทำเต่ามังกรมั่งหนูอยากได้เอาแบบพกง่ายๆเรา ก็เลยทำเต่ามังกรมาในแนวของเนื้อผงว่านเนี่ยตามแนวนี้เนื้อผงว่าน อ่าแล้วก็มีการเปิดหยางในวิชาตามความเชื่อของเหมาซาน อ่าก็คือในระบบของเต่าเหมาซาน เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเราก็ เลยจะเห็นว่า ไอ เต่ามังกรเนี่ยถือเป็นสัตว์สวรรค์ที่ คุณควรให้ความสำคัญ ควรให้ความสำคัญเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนทำไมเฟซเราเข้าไม่ได้ฮะ คุณควรให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยที่เราเห็นเห็นมานะเห็นเห็นสมาชิกรายการสยามมา มีหลายๆคนบอกว่า เนี่ยหนูเฉียด หนูเกือบ หนูคาดเคลื่อนหนูจะได้โชคก็ไม่ได้เนี่ยเขาถือว่าบารมีหรือดวงอาจจะยังไม่ถึงที่สุด
อืม
เมื่อกี้สนิตูนถามมาว่าเขาพลาดเคลื่อน เลขเดียวเลขตลอด
นี่ไงนี่ไงก็คือเราเห็นใจสันนิตูนเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เคลื่อนมาตลอดนู่นมาตลอดเนี่ยคือบารมีอาจจะถึงไม่ถึงที่สุด
ค่ะ
นี่ว่าในเรื่องดวงส่วนตัว
อืม อืม
ค่ะ
แต่ถ้าคำนวณวิชาแปดอักษรเต๋าเหมาซานจะรู้เลยว่า ตำแหน่งของเต่ามังกรในดวงเสียหาย
เสียหาย
แต่ตำแหน่งของเต่ามังกรในดวงอาจารย์แขกยังไม่เคยบอก
อืม
และตำแหน่งของเต่ามังกรไม่ใช่ตำแหน่งหลังบ้านไม่ใช่ตำแหน่งเต่าดำด้วยนะ
อืม
ในดวงมันจะมีวิธีการค้นหาเต่ามังกรในดวงของเหมาซาน
อืม
แต่ยังไม่เคยสอนใครเลยแม้แต่คนเดียวว่าดูยังไงและจุดไหน
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมานั่งดูว่าถ้าเราจะมานั่งสอนทุกคนเพื่อดูตำแหน่งเต่ามังกรนะ บอกเลยว่าความรู้และสอนไปปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครคำนวณได้เลย อ่ามันก็เลยเป็นอะไรที่ยาก การที่เราดวงไม่ถึงที่สุดคาดเคลื่อน จะได้และยังไม่ได้อะไรเงี้ยเกิดมาจากตำแหน่งเนี่ยในดวงเต่ามังกรในดวงเนี่ย ดาวดาวเต่ามังกรในถ้าอยู่ในโป๊ยเหยเรียกดาวเต่ามังกรในดวงเนี่ย มันไม่แข็งแรง อ่ามันไม่แข็งแรง มันก็เลยทำให้คาดเคลื่อนบางคนก็บอก ผมถูกมาไม่เคยพ้นหลักแสนเลยไม่เคยพ้นหลักหมื่นเลยอะไรเงี้ย ก็ในดวงมันมีเท่านั้นอ่า ในดวงเนี่ยมันมีเท่านั้น แต่เพื่อความแน่นอนเนี่ย เอาเต่ามังกรที่สร้างถูกต้องไปพกเลยก็คือเต่ามังกรต้องมีหัวใจ อย่างไอตัวที่เป็นโลหะมันเขย่าดัง
ค่ะ
ไอตัวเล็กไอตัวที่เป็นว่านก็เขย่าดัง อ่า
อืม
มันอาจจะดังเบาหน่อยเพราะคุณอาจจะต้องไปพกไปเชื่อมพลังงานชีวิตคุณก่อน
ค่ะ ไปเชื่อพลังงาน
แล้วมันจะดังเพิ่มขึ้นแต่ถ้าถามว่าระหว่าง อันนี้ที่ออกกับอันที่ออกมาก่อนหน้านี้นะถ้าเอาไปเฝ้าทรัพย์ พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยให้เอาเนื้อโลหะไปใช้
โลหะ
แต่ถ้าจะพกเพื่อให้เต่าดวงเต่ามังกรในดวงส่องสว่างเนี่ย ให้พกอันนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า อ่าการที่ เราจะทำให้ถึงที่สุด หนึ่งในสัตว์สวรรค์ของเหมาซานที่คุณควรมีก็คือเต่ามังกร อ่าเราก็เลยทำเต่ามังกรออกมา ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปพกเพื่อเสริม เสริมชะตาชีวิตให้แข็งแรง เสริมชะตาชีวิตให้มั่นคงขึ้น
อืม
อ่าเสริมเสริมดวงดวงและบุญบารมีวาสนา
ให้ถึงที่สุด
ให้ถึงที่สุดอ่าแต่อันนี้มันอาจจะไม่ถึงที่สุดคุณหรอกนะบอกก่อนเลยเราไม่ตอแหลแล้วคือคุณพกเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงที่สุดคุณหรอกเพราะว่าบางคนเนี่ย ในดวงเต่ามังเต่าคนเราในดวงเนี่ย ในในในดวงเนี่ยมันจะมีเต่ามังกรได้สิบตัว ดาวเต่ามังกรมันมีสิบดวง
ค่ะ
โดยพื้นฐานวิชาเหมาซานเนี่ย
ในหนึ่งดวง
ได้หนึ่งคนอ่ะ
คือในเต่าเต่ามังกรเนี่ยมันจะมีดาวทั้งหมดสิบดวง
ในหนึ่งคน
อืม
อ่า
มันจะส่องสว่างได้เนี่ยในคนเนี่ยสิบดวงเนี่ยเป็นอะไรที่ยาก
ยาก
ถึงที่สุดคือสิบดวง
ค่ะ
และไม่ต้องใช้คำถามว่าอาจารย์ครับผมพกสองตัวจะเปิดสองดวงไหม
อ่า
อ่านั่นแหละ
ไม่มีผลตัวเดียวนี่แหละ พกตัวเดียวแต่เช็ดเนี่ยพกแค่ตัวเดียวนี่แหละ
คือพูดง่ายๆถ้าสุดพกตัวเดียวติดห้าดวงพกสองตัวก็ห้าดวง
ห้าดวงมันไม่ได้ช่วยเลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะเห็นไหมนี่คือมันตัดสยามจำไว้
เหมือนเดิม อ่า อ่า อ่าอ่า
คนที่เข้ามาใหม่จะรู้เลยนี่คือมันตัดสยามคือ
อืม
กูไม่จำเป็นต้องมานั่งโกหกมึงให้มึงซื้อเยอะ
อืมอืม
ในเมื่อมันได้ผลและพุทธคุณเหมือนกัน
คือคนเดียวพกแค่ตัวเดียวก็พอไม่ต้องพกเยอะอ่า
พกตัวเดียวก็พอแล้วแหมพกตัวเดียวก็พอแล้วเพราะว่าในดวงของเต่าในเต่ามังกรตัวเนี้ยมันสามารถไปซ่อมแซมหรือไปเสริมในดวงที่หายไปเนี่ยในหนึ่งในสิบดวงได้แค่ดวงเดียวเอง
อ่า อ๋อ
มันไม่ได้มันไม่ช่วยเยอะกว่านั้นอาจารย์ครับผมพกสิบตัวมันจะช่วยสิบดวงไหมไม่ช่วย อ่าเพราะว่าในสิบราศีบนเนี่ย สิบราศีบนเนี่ย มันมีเต่ามีดาวเต่ามังกรเท่ากับว่าสิบดวงราศีบนเหมือนกัน แต่ในดวงคนทุกคนเนี่ยในราศีบนมันอาจจะมีดวงไม่เหมือนกันเลย
อืม
อ่าแล้วก็ในวงรอบที่ผ่านเข้ามาในแต่ละปีอีกมันก็จะไม่เหมือนกันอีกอ่ามันวิธีวิธีการคำนวณแบบโคตรยาก อ่ายากมากถึงบอกว่ามีเราคนเดียวที่คำนวณดาวดวงนี้ได้ในดวงดวงนั้นแต่เพื่อความชัวร์เนี่ยเอาไปพกไว้ก่อน อย่างน้อยก็คือไอ้ปัญหาที่ว่าไม่ถึงที่สุดจากการศิลาเนี่ยอยากถูกทุกวันเนี่ยพกเลย อ่า เคยถูกอยู่แล้วมันจะถูกมากขึ้นเคยถูกจำนวนน้อยมันจะถูกจำนวนเยอะขึ้น
อืมอืม อืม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 
อืม
คนที่ไปประมูลงานแล้วไม่เคยได้
ลองพกดู
เราพกดู
อืม
อ่าคุณอาจจะไม่ได้นะทีเดียวถ้างานมันใหญ่
อืมอืม
แต่คุณอาจจะได้ connection ในการที่ประสานงานคุณอาจจะไปได้คนที่มาช่วยคุณเปรียบเสมือนกับเต่ามังกรเนี่ยก็ไปดึงคนที่มาช่วยคุณ ให้คุณทำสิ่งนั้นได้
คือความหมายของอาจารย์คือถ้าใครทำอะไรที่มันมันจะได้แต่ไม่ได้ให้พกดูอ่าแต่ถ้ามัน
ให้พกเลย หรือถ้าได้แล้วไม่เคยข้ามจำนวนนี้พกเลย
แต่ถ้ามันพีแบบเยอะๆมันมันก็ไม่ได้มันแล้วแต่คนอีก
อ่า ใช่มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คนแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมีไว้ก่อน
ใช่ไหมอาจารย์อ่าอ่า คือมันยังไงมันมันเพิ่มให้ดีได้เพิ่มได้ขึ้นได้ดีขึ้นแน่
มี ถูกแน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
แต่มันจะได้มากแค่ไหนนั่นเป็นเรื่องหนึ่งมันที่ตัวคน
ใช่เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่ง ที่บอกว่า ถูก คือเก่งเลขมาถูกแล้ว
อืมแต่ไม่ได้
ค่ะ
แต่ไม่ซื้ออะไรแบบเนี้ย
ซื้ออ่าอ่าอ่า
คือ มีบุญไงที่เห็นแต่ไม่มีวาสนาที่จะได้มา
เหมือนเขียนถูกแต่ขีดทิ้งอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า ไอ้ตอนเนี้ยมันจะไปช่วยให้เราทำสิ่งนั้น
ไม่งั้นก็
อ่า
ได้
ไม่งั้น
เข้าใจ
อ่า
ก็คิดได้แต่วันที่ซื้ออาจจะลืม
ไม่ทำ
ถูกอ่าประมาณประมาณแบบนี้เลยประมาณแบบนี้
อืม อ๋อมันจะช่วยเรื่องประมาณนี้อ่า
ใช่ในวิชาโป๊ยหยี่เหมาซาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเต่ามังกร
อืม
ไอการที่ทำให้คิดผิดคาดคาดเคลื่อนเนี่ยถ้าในวิชาพูดเนี่ย แต่ในวิชาพูดของเหมาซาเนี่ยเขาไม่มีพูดเต่ามังกร
อืม
ไอ้พูดที่ช่วยเรื่องนี้เขาเรียกพูดเสน่ห์
อ๋
อืม
อ่าเป็นพูดเสน่ห์แต่ไอ้พูดเสน่ห์ในที่นี้ไม่ใช่ไปเสริมเสน่ห์
อ อืม
อ่ามันเป็นพูดที่เอามาช่วยส่งเสริมให้เรื่องพวกนี้กลับมาสมบูรณ์
ได้เสริม อืม
คนเราที่ไม่มีเสน่ห์เนี่ยมันก็จะทำให้ อ่าไอ้พลังงานเนี่ยมันหายไปมันเลยทำให้มีไม่มีเสน่ห์
อืม
พลังงานมันไม่เสถียรแต่พอมีพลังงานนี่ปุ๊บพลังงานมันจะเสถียร
อืม
อ่าในวิชาพูดเรียกมันว่าพูดเสน่ห์
ครับ
แต่ในวิชาดาวของโป๊หยี่เรียกมันว่าดาวเต่ามังกร
อืม
ทั้งสิบ อ่านั่นแหละ
อันนี้พกยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
พกสูงพกต่ำได้
อาจารย์ โอเค
อ่าพกสูงพกต่ำได้ไม่เป็นไร
ไม่มีเคล็ดลับอะไรแค่ให้พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อเชื่อมพลังงานกับเรา
ใช่ ใช่ไม่ไม่ต้องพกติดตัวก็ได้ อยู่ในกระเป๋าสะพาย
อืมอืม
อยู่ในโต๊ะที่เรานั่ง
พวงกุญแจ อะไรก็ได้
บ่อยๆอะไรก็ได้
อืม
ค่ะ
ใส่ไว้ในโต๊ะที่เรานั่งบ่อยๆอย่างนี้ก็ได้
แต่แต่อันนี้ไม่ต้องไว้ในตู้เซฟหรือโต๊ะทำงาน
ไม่ไม่ไม่
ถ้าไว้ตู้เซฟแล้วทำงาน
ต้องยาง
ต้องเป็นเนื้อโลหะ
จะต้องเป็นเนื้อโลหะ
อืม
ถ้าอยู่ในเซฟต้องเป็นโลหะอยู่ในหัวนอนต้องเป็นโลหะเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
พกค้าขายได้ไหม
อันนี้เท่ากับพกเท่านั้น
ได้เลย
พกค้าขาย
คืออันนี้จบเต่ามังกรก่อน
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเต่ามังกรเราช่วยตามที่บอกแล้ว
อ่าโอเค
ค่ะ
เราจะมาตีความหมายของเต่า ในตำราวิชาไทยมันตะคือหลายๆอย่าง
อ่า
อืม
รวมถึงอาจารย์แขกด้วยถ้าใครตามอะไรอาจารย์แขกจะรู้ว่า
อ่า
วิชาที่อาจารย์แขกถนัด เสือ
ใช่
เสือ
อ่าถนัด เต่าเรือน
อืม
อืม
อันเนี้ยมันเป็นเต่ามังกร แล้วก็เราได้ยังใส่ผงเต่าเรือน หัวใจเต่าเรือนซึ่งมันดีทางเรื่องค้าขายและโชคลาภอย่างประเทศไทยเนี่ยคนสร้างเต่าดังก็หลวงพ่อหลิว
อืม
วัดไร่แตงทองหลวง
อืม
อืม
พ่อสนิทวัดลำบัวลอย
ค่ะ
ใช่
อ่าอันนี้คือเทพเจ้าแห่งเต่าเรือนในประเทศไทย ซึ่งเราจะเห็นว่าคนจีนชอบเต่ามาก
ใช่
ใช่
เพราะเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน
อายุยืน
ใช่แล้ว
อ่าแต่ในความเป็นจริงคือของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองเนี่ย ของข้าเนี่ยดีทางเรื่องค้าขายและโชคลาภ
อืมใช่
ในเต่าเนี่ยเราก็ยังใส่บรรจุผงวิเศษในผงเต่าเรือน อ่าผงเต่าเงินผงเต่าทอง อ่าอะไรแบบนี้ตามตำราวิชาไทยใส่ลงไปด้วย อ่าแล้วก็ยังปลุกเสกด้วยมนเต่าเรือนด้วย อ่ามนเต่าเรือนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากดีทางเรื่องศาสตร์ของจีนแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องศาสตร์ของไทยด้วย ในเรื่องโชคลาภค้าขายแล้วก็ป้องกันภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่คุณ มีเต่ามังกร งวดเนี่ยของมันตสยามเนี่ย พุทธคุณคุณได้แบบครอบคลุมมากเลย
อืมอืม
ใช่
อ่าครอบคลุมมากเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอาไปใช้ค้าขายได้ไหมเนี่ยโดยตรงเลย อ่านอกจากค้าขายแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ย พอมันเอาไทยกับจีนมารวมกันเนี่ย พุทธคุณที่มันได้ก็คือคุณจะค้าขายดี
อืม
แล้วก็คุณจะได้ลูกค้าสะสมไปเรื่อยๆ
อืม
อ่าก็คือจะเป็นลูกค้าเข้ามาหาคุณ
อืม
จีน
ได้
เรื่อยๆ
ยาว
ได้ลูกค้าหน้าใหม่
มันก็จะเหมาะกับพวก อาชีพอีคอมเมิร์ซหรืออาชีพโซเชียล
อืมอืม
ซึ่งถ้าลูกค้าอยู่กับเราไปเยอะๆมันก็จะเป็นฐานข้อมูล
อืม
ให้เราไปได้เยอะๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเต่ามังกรถือเป็นวัตถุมงคลที่คุณไม่ควรพลาด
ครับ
อ่าไม่ผมไม่ควรพลาด แต่เราทำมาได้น้อยนะเพราะว่าไอ้ตะกรุดที่อยู่ข้างในเนี่ย มันหมดในรุ่นมันนี่แล้ว อืมตอนเนี้ยคือตะกรุดเนี่ยยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยนะไอ้ตะกรุดที่เขย่าดังเนี่ย
อืม
มันก็หมดในรุ่นเต่ามังกรเนี่ย
ครับ
เท่านั้นเองมีหกร้อยตัว
มีหกร้อยตัว
อืมมีหกร้อยตัว ยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยเพราะว่าตะกรุดมันหมดมีหกร้อยตัวเราก็ให้เช่าอยู่ที่ตัวละหนึ่งพันบาท
ๆค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมตัวละหนึ่งพันบาท ก็คือสามารถเช่าได้เลยมีหกร้อยตัว
ครับ ครับ
สมาชิกที่ ประสบปัญหาที่บอก ดวงไม่ถึงที่สุดจะจะจะทั้งหลายเนี่ย
อืมอืมอืม
เอาสัตว์สวรรค์มาพกให้เป็นบริวาร
อืม
เพื่อเป็นตัวหนุนนำบารมีและดวงเรา อ่ามันก็จะนำพาชีวิตเราให้เป็นใหญ่ได้ขึ้นเป็นใหญ่ได้มากขึ้น อ่าอันนี้ควรสมควร อ่านั่นแหละ อันนี้ก็ว่าในเรื่องวัตถุมงคลประจำวันนี้
ครับ
อ่าก็คือเต่ามังกร
ค่ะ
ครับ
มีหกร้อยตัว
ครับตัวละหนึ่งพันบาท
อ่าตัวละหนึ่งพันบาทก็คือสามารถเช่าได้เลย
ครับ ครับ
อ่าส่วนในเรื่องของคำถาม
อืม
ประจำวันนี้
คำถามมีคนก็ถามว่าอย่างเต่าที่อาจารย์ออกอะค่ะเอาคาถาหลวงปู่หลิวกับหลวงพ่อสนิทมาสวดได้ไหมคะ
อ่า ได้เพราะมันเสกมันคาถาบทนั้นเหมือนกันไอ้นาสังสิโมสิโมนาสังเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่า
ได้ค่ะไม่มีคำถามนะคะคำถามมีแค่นี้
อ่าอาจารย์แจ็คพอยัง
เพราะว่าตอนนี้เริ่มสั่งกันแล้วค่ะอาจารย์
อ่า
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มสั่งมาแล้วค่ะร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบห้าท่านค่ะตอนนี้
อืม อ่า ก็ วันนี้ก็ เท่านี้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ